สวัสดีครับทุกคน พบกับ อี พี ที่ สี่สิบหก นะครับ ฝากเหรียญ ADA ดอกเบี้ย แปดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ บนกระดาน Binance แอดมินจะทำให้ดูนะครับ เราก็มาที่กระดาน Binance นะครับ เราก็อยู่ที่หน้าแรกก่อน คราวนี้คลิกที่คำว่า More นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่คำว่า Stake เห็นไหมครับ บรรทัดที่สอง ตัวที่สาม เข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันจะมีการเอาเหรียญเนี่ยมาฝากหลายสกุลนะครับ เอ ซี เอช เนี่ยฝากได้ดอกเบี้ยถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สิบ วันเอง แต่แอดมินไม่มีเหรียญนี้นะ แอดมินมีเฉพาะเหรียญ ADA เราก็ไปที่ค้นหานะครับ แล้วก็เลือก ADA มันก็จะขึ้นมาเลย ถ้าฝากประจำเนี่ยวาง stake ที่ เก้าสิบ วันเนี่ยดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สิบจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้มันเต็มซะแล้วนะ สังเกตที่คำว่าตรวจสอบมันจะเป็นสีเทาไม่เป็นสีเหลือง มีให้เลือกอยู่สองอันนะครับ ก็คือต้องเลือกเลยล่ะ ว่าจะฝากอยู่ที่ หกสิบ วันหรือว่า สามสิบ วัน ดอกเบี้ยต่างกันนิดหน่อยนะครับ แอดมินเลือกที่ หกสิบ วันนะ stake ตอนนี้ แล้วก็เลือกจำนวนก็คือทั้งหมดที่แอดมินมีนะ ขั้นต่ำคือหนึ่ง ADA นะครับ อ่า แอดมินมีเกิน มีอยู่ประมาณ เจ็ด ADA กว่าๆ แล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขแล้วก็ยืนยัน พอเรากลับมาที่ Spot เราก็จะพบว่าเหรียญ ADA ของแอดมินนี่หายไปแล้วนะครับ คราวนี้เราเลื่อนแถบด้านบนแล้วมาที่คำว่า Earn นี่ครับ เห็นไหมเหรียญ ADA ก็จะมาโผล่ตรงบรรทัดสุดท้ายแล้วล่ะ ขอบจอล่าง Lock Staking แปดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ดอกเบี้ยสะสมยังเหลือ ศูนย์ บาทนะ เขาก็จะเริ่มคำนวณดอกเบี้ยให้ น่าจะใช้เวลา สอง วันมั้ง ดอกเบี้ยครั้งแรกถึงจะเข้ามา เดี๋ยวถ้าดอกเบี้ยเข้ามาเดี๋ยวแอดมินก็จะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ขอจบการล็อก stake ADA เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ